เรานัดเจอกันที่บ้านของเพื่อนนะครับในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เพื่อเดินทางไปยังจุดชมวิวบ้านยะฟูนะครับดอยบ่อ สำหรับเส้นทางขึ้นถือว่า ชันพอสมควรนะครับสามกิโลสุดท้ายเป็นทาง ลูกรัง ผู้ขับขี่ก็ต้องมีความสามารถเฉพาะตัวพอสมควรในระยะสุดท้ายสามกิโลนี่นะครับ จากเชียงรายเดินทางไปถึงที่นี่ ระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่ ใกล้ตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายที่สุด สวัสดีครับทุกคน พบกับผมนะครับป๋าต่ายรถบ้านนะอย่างเป็นทางการ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ จุดชมวิวดอยบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งขึ้นมาถึงตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเอารถขึ้นมาสามคันนะครับกับเพื่อนก็มีรถบ้านของผมแล้วก็ เจ้าประจำอนุรักษ์กับต้อยวันนี้ผมมาฉายเดี่ยวนะปาล์มกับภูชิไม่อยู่นะครับกลับไป ที่บ้านจังหวัดพะเยากว่าจะคุยได้ก็ต้องคงตัดต่อหลายครั้งเลยที่หายไปเนื่องจากผมไปติดโควิดมานะครับโอ้โหอุตส่าห์เอาตัวรอดมา ได้สามปี ในที่สุดก็ติดจนได้ เสียงก็จะใช้เสียงเยอะไม่ค่อยได้ที่จริงก็อยากจะคุยอยู่นะครับไปติดโควิดมาจากงานแต่งงาน น้องชาย น่าจะคลัสเตอร์กันทั้งงานนะครับ ผมก็เพิ่งหายได้สัก ไม่กี่วันนี่แหละเพิ่งครบสิบวัน ตรวจก็ไม่เจอเชื้อละน่าจะเป็น ลองโควิดอยู่ผู้ชีก็เข้าโรงพยาบาลไปหลายคืนนะครับผมก็ป่วยด้วยแต่ปาล์มไม่ติดเพราะว่าปาล์มเป็นมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มีแม่ผมอีกช่วงนี้นะครับต้องขอเตือนเลยโควิดระบาดมาก ยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของเราดีกว่า เหมือนที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับ อยู่ที่จุด ชมวิวดอยบ่อนะครับ ทางขึ้นก็ตามที่ท่านเห็นนะครับ ลำบากน่าดูเหมือนกันรถตู้ก็ขึ้นมาได้อยู่ ก็ถือว่าสุดยอดเลยเพราะว่าทำมา สุดๆแล้ว ตอนนี้สมาชิกทุกคนกำลัง กางเต็นท์กันอยู่นะครับ อ่ะขออภัยจริงๆผมอาจจะใช้เสียงเยอะไม่ค่อยได้พอขึ้นมาถึงจุดชมวิวดอยบ่อทุกทีผมจะขึ้นมาปกติไม่ได้ขึ้นมาวันหยุดนะครับ ทุกทีตามที่ถ้าท่านลอง ไล่ย้อนไปคลิปเก่าๆก็จะมากับ กุ้งนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบนะครับธันวาคมวันรัฐธรรมนูญ โอ้โหมันจะหยุดยาวไปถึงเสาร์อาทิตย์ตอนนี้รถ ถือว่ารถแล้วก็ ถือว่ารถและผู้คนเยอะมากเยอะจริงๆจนจะกลายเป็นศูนย์อพยพไปแล้วซึ่งผม ไม่ค่อยชอบบรรยากาศแบบนี้เท่าไหร่ผมชอบไปอยู่ที่ ไม่มีคนมากกว่า แต่ทำยังไงได้นะครับหยุดยาว แล้วก็มันตรงกับวันหยุดของผมพรุ่งนี้พอดีผมจะหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับวันนี้ผมก็ทำงานอยู่เดี๋ยวจะผมจะพาไปชมบรรยากาศที่บนข้างบนดอยบ่อนี่นะครับ ตอนนี้อ่าสมาชิกก็กำลังกางเต็นท์กันอยู่นะเดี๋ยวพาไปดูสมาชิกกางเต็นท์กัน ก็จะนอนอยู่ในรถสองคันนะครับนอนเต็นท์สองหลังนะครับนี่เต็นท์เจ้าอาวาสกับเณรนะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับเต็นท์สามเณรและเต็นท์เจ้าอาวาส สำหรับเต็นท์ตัวนี้เราสั่งทำมาเพื่อหารายได้นะครับ อ่ะ มีรูนะครับถ้าใครส่องรูตรงนี้เราเก็บห้าบาทนะครับ เรา
ใจหยุดปึ้งว่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกับสิบเจ็ดนาที ทางขวามือของผมจะเป็น วิวของจังหวัดเชียงรายซึ่งอยู่ที่ จุดชมวิวดอยบ่อตรงนี้จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่วันนี้เหมือนที่ผมบอกท่านไว้แต่แรก ผู้คนนี่หลั่งไหลมาเยอะมากจนล้นนะครับ จุดชมวิวตรงเนี้ยทุกทีผมมามันไม่มีใครมาเลย เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวนะ ไม่ทราบว่าจะเห็นไหม พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูน่าจะเห็นชัดเจนกว่านี้ ค่อนข้างจะวุ่นวายเลย ไม่ต่างจากศูนย์อพยพผมบอกแล้ว การมาตั้งแคมป์หน้าเทศกาลมันก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่ว่าจุดไหนของประเทศไทย ผมคิดว่ามันคงไม่ต่างกันนะครับเออตอนนี้ก็เสียงดีขึ้นหน่อย เมื่อกี้ตอนเริ่มรายการนะไอเพราะว่าผมไปกิน เป๊ปซี่มาแช่เย็นมาครับ นี่ก็บรรยากาศในรถนะครับรกๆหน่อย เพราะว่ามาคนเดียวสบายมากกว่านี้ ก็จัด prop ให้ เพื่อนๆถ่ายรูปกันนะครับผู้หญิงก็ย่างเนื้อ วันนี้ก็ถือว่ามากัน หนึ่ง สอง สามครอบครัวรวมกับผมนี่ไม่มีครอบครัวนะ วันนี้ฉายเดี่ยว แถวรอบๆเราก็ เยอะนะครับเต็นท์เพียบเลย เราเป็น เอาเป็นอันว่าเราไม่ถ่ายแถวเต็นท์ข้างๆตรงนี้ก็เป็นรถอนุรักษ์นะครับจัด prop ไว้จากเต็นท์สองเต็นท์ นี่ก็ อยู่ในวง สังสรรค์นะครับ ส่วนผู้หญิงก็อยู่ในการจัดเตรียมอาหารในเวลาทุ่ม กับอีกยี่สิบนาทีนะครับ
เซ็นทรัลลาเซ็นทรัลเวิลด์สยามป้าเตยเนาะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคาราโอเกะนะ
พี่ไปนอนเปื่อนก็ได้
สองแปดอาจารย์
พี่
เออ
สำหรับวันนี้เป็นเช้าวันใหม่ ของ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ผมตื่นมาแต่เช้าก็ออกบันทึกเก็บภาพนะครับ เก็บภาพฟุตเทจ ผู้คนเมื่อคืนก็ถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะจนล้นลานกลางเต็นท์เลย คือเห็นขึ้นมา เกือบไม่ขาดสายนะครับ ในตอนกลางคืน ตื่นมาตอนเช้าก็เหมือนศูนย์อพยพนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมารับวันใหม่ ผมก็ไปเก็บภาพพระอาทิตย์ขึ้น เก็บบรรยากาศรอบๆบริเวณจุดชมวิว มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับที่ตะวันออก ซึ่งข้างล่างเป็นตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สำหรับผู้คนที่ขึ้นมากางเต็นท์ก็เหมือนตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ เยอะมาก ขอบอกว่าเยอะจริงๆเมื่อคืนนี้ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับเสียงนะ พอเที่ยงคืนมาทุกคนก็ จะเงียบๆกันคุยกันอยู่ตามเต็นท์ อาจจะมีบางเต็นท์ส่งเสียงดังบ้างนิดหน่อยก็มีเจ้าหน้าที่มาบอกให้ งดใช้เสียง ก็ถือว่า ดีมากนะครับ ที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล สำหรับการออกแคมป์หรือออก ตั้งเต็นท์หรือมาจอดรถนอนแบบนี้ บางทีทุกคนก็ต้องการความสงบ ผมไม่ได้บรรยายไว้ตั้งแต่แรกในวันที่ไปนะ ตอนนี้คือบรรยายเพิ่มเอาทีหลังเนื่องจากผมติดโควิด แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้เสียงได้เท่าที่ควร คือพูดแล้วมันไออะครับ พอมันไอเสร็จก็ไม่อยากจะคุย ก็เลยส่วนมากจะเก็บภาพ ต่างๆ เอามาฝากให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันมากกว่าในในคลิปนี้ บรรยากาศก็สวยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก่อไฟทำอาหารกันมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ ของชาวแคมป์ บางเต็นท์ก็ ตื่นกันแล้ว ส่วนมากก็ตื่นกันแล้ว เต็นท์ไหนที่จัดหนักหน่อยก็ยังไม่ตื่น แต่ยังไงก็คงต้องตื่นนะครับ แดดถือว่าแรงมากในวันนี้ นี่ก็เป็นรถบ้านคู่ใจของผม เมื่อคืนนี้นอนคนเดียวนะครับ สบาย ส่วนเต็นท์ อื่นๆก็ทยอยตื่น รอพระอาทิตย์ สาดแสงมาเพื่อให้ ไอน้ำค้างไอหมอกระเหยนะครับ ถึงจะเก็บเต็นท์ นี่ก็เป็นบรรยากาศใน ในจุดกางเต็นท์ในที่เพื่อนๆผมอยู่กันนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากดอยบ่อนะครับ เช้าวันนี้ เรายังไม่มีเวลาคุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวผมขออนุญาต ลงกัน ทางก็ถือว่าค่อนข้างชันพอสมควรนะครับ อย่างเมื่อวานเรามาตอนเย็นน่ะก็ถือว่าชันเลยนะเนี่ย แต่ช่วงนี้รถตู้ก็มาได้นะครับ รถเก๋งก็มาได้ แต่ถ้าฝนตกนี่ก็ ต้องพิจารณากันอีกที ครับทุกคน วันนี้ก็แทบไม่ได้คุยกันเลย ไม่ว่าจะมากับเพื่อนหรือจะมากับครอบครัวก็ล้วนแต่มี ภารกิจที่ต้องทำในแคมป์ อีกอย่างหนึ่ง เหมือนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าผมเป็นโควิดนะครับ ก็เลยไม่สามารถจะ คุยได้เยอะ เพราะว่ามันไอนะครับ นี่มีรถข้างหลังตามมาเยอะเดี๋ยวให้รถข้างหลังไปก่อน รถเรารถช้ารถตู้ ผมก็กำลังลงมาจากดอยบ่อนะครับระยะทางก็ ไอช่วงที่ชันนี่ก็น่าประมาณสามกิโลซึ่งชันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้รถตามไปก่อน เพราะว่ารถเราเป็นรถตู้ ก็ไม่มีรถตู้ขึ้นมาสักคันนะ ช่วงนี้ก็ถือว่ามาได้ นะครับ คนก็เยอะมากนะเมื่อคืนตามที่ท่านเห็นในคลิป ดอยบ่อนะครับมาจากเชียงราย การเดินทางก็ ใช้รถส่วนตัวมาได้ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้ากิโลเมตร สำหรับเมื่อคืนบนดอยบ่อก็ เรียบร้อยดี ผู้คนก็โอ้โหหลายร้อยคนพอสมควร ที่ประมาณด้วยสายตานะครับ ผมตื่นขึ้นมาประมาณหกโมง ก็ไล่เก็บบรรยากาศแถวดอยบ่อไว้ ให้ท่านดู ตามในคลิปนะครับ ไปดู ห้องน้ำ ห้องน้ำมีแยกชายหญิงนะครับ คนละหลัง เท่าที่ผมไปดูในห้องน้ำชาย มีประมาณห้าห้อง ถ้าความสะอาดก็ ก็ต้องว่ากันไปตามสถานการณ์นะ เพราะว่าคนน่าจะใช้เยอะกันมาก ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวแล้วก็เป็น ฤดูการท่องเที่ยว แล้วก็การรักษาความปลอดภัยผมก็เห็นมีเจ้าหน้าที่นะครับ เมื่อคืนคิดว่าน่าจะเป็นชรบนะ ที่มาเข้าเวรแล้วก็การส่งเสียงการใช้เสียง เห็นเที่ยงคืนนะครับ เจ้าหน้าที่มา บอกให้ เป็นเต็นท์ๆไปว่าให้งดใช้เสียง เต็นท์ไหนใช้เครื่องเสียง หรือว่า ร้องเพลงเล่นกีตาร์ก็เห็นเขามาบอกเป็นเต็นท์ๆไป เมื่อคืนนี้ผมเข้านอนประมาณเที่ยงคืน นั่งคุยกับเพื่อน สัพเพเหระ นานๆก็จะออกมาแบบนี้ที แต่ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเสียงดังเท่าไหร่ ถ้ามาแบบนี้ ชอบปลีกวิเวกมากกว่า คลิปนี้ก็ เป็นเอาว่าแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ เน้นท่านไปชมบรรยากาศ ทัศนียภาพ สงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์มาสอบถามได้กันแล้วกัน ผมพูดเยอะไม่ค่อยได้ ผมไอนะครับ แต่ที่แน่ๆ เออ อีกอันหนึ่งอะรถตู้ขึ้นมาได้สบายมาก ใครจะไปคิดรถตู้รถบ้านเอาขึ้นดอยบ่อได้ เออ สุดยอดเหมือนกัน มาได้นะครับ ช่วงลงช่วงล่าง อ่า หลังจากไปทำเฟืองท้าย ที่ว่ามีปัญหาที่ซีลเดยหมูฉีกขาดอะไร ทุกอย่าง ก็ยังไม่ได้เช็คนะ หลังจากไปซ่อมรถมาก็ติดโควิด ก็หยุดยาวเลยไม่ได้ไปไหนเลย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่ช่วงนี้ใช้เสียงไม่ได้จริงๆ ไอครับ ลองโควิด อีกอันฝากไว้ด้วย Facebook ชื่อเดียวกันนะครับ ป๋าต่ายรถบ้าน เผื่อได้ไปคุยอะไรหรือคอมเมนต์อะไร คุยใน Messenger อะไรอย่างเงี้ยมันจะรวดเร็วกว่า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวขับรถลงก่อน เกียร์หนึ่งอย่างเดียว รถเรารถเก่าแล้วก็รถหนักด้วย ดูทางครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน